สวัสดีครับ เซลล์ภูมิสามเหลี่ยมออโต้คนดีคนเดิมมีคนเดียวครับผมนี่เลยครับ วันนี้เซลล์ภูมิจะมาแนะนำ Toyota Camry นะครับ Camry คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า Hybrid Premium เลยนะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะ ค่าตัวน้อง เดี๋ยวค่อยบอกท้ายคลิปดูให้จบก่อน อย่าเพิ่งรีบนะครับผม อ่ะ ได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผม นี่มีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วย กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมตัดด้วยสีดำเพิ่มความหรูหรานะครับ ข้างล่างมาเป็นสีเทาเมทัลลิก ได้ความสปอร์ตอีกหนึ่งขั้นนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกมาให้ มีเซ็นเซอร์ให้ สองจุดสอง ข้างนะครับผม มา มาดูด้านข้างของตัวรถนะครับ ด้านข้างเป็นล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วหรือเปล่านะ อ่า ใช่ สิบเจ็ด นิ้วครับ โอบรัดด้วยยาง รัน ทูรันเนอร์เหรอ นั่นแหละ แล้วก็นี่แหละครับ ซุ้มล้อใหม่ๆ อย่างนี้เลย ด้านข้างมีโลโก้ไฮบริดอย่างนี้มาให้นะครับ เดี๋ยวเซลล์ผมจะพาไปดูห้องเครื่องว่าห้องเครื่องคันนี้สวยยังไง อ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะครับผม มา อ่า คันนี้ได้โช้คมาให้ด้วยแล้วนะครับผม มาโช้ค โช้คไม่ต้องแบบติดตั้งเพิ่มนะครับ เราติดตั้งไปให้จากศูนย์แบบนี้เลย นี่เลย แหมแผ่นเพจคำเตือนมีนะครับผม ครบทุกอย่างน็อตไม่ขยับจริงๆครับ เหมือนซื้อใหม่วันนี้ ออกศูนย์ยังไงที่นี่ให้ได้อย่างนั้นครับ แค่เป็นรถมือสองที่ราคาอาจจะแอบแรงนิดนึง แต่คุ้มกับเงินที่เสียไปแน่นอนครับ เพราะทางเราดูแลเหมือนศูนย์ทุกอย่างครับ รับประกัน สาม ปีเหมือนศูนย์เลย นี่ อ่า มาดูด้านข้างตัวรถนะครับ ด้านข้างได้เป็นกระจกมองข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโครเมียมตัดตรงนี้ให้นะครับผม เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ได้ไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้นะครับ ที่กระจกนะครับผม แล้วก็มี Toyota Lane Light มาให้นะครับ ตรงนี้เลย อ่า คิ้วกระจกเป็นโครเมียมนะครับ ตัดด้วยสีดำเงาแบบนี้เพิ่มความหรูหราให้กับ Camry คันนี้ได้เลยนะครับผม นี่มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ ตัวนี้ลืมบอกว่าเป็นกุญแจ keyless นะครับ เพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้รถก็เปิดรถได้แล้วนะครับผม มา มาดูฝั่งคนขับกันครับผม ฝั่งคนขับมาพร้อมกับไฟส่องสว่างที่ด้านล่างของประตูนะครับ แบบนี้เลย เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัดด้วย stitching แดงหรือด้ายแดงของเรานั่นเอง ได้ความสปอร์ตหรูหราอีกหนึ่งขั้นนะครับ กระจกคันนี้ได้เป็นกระจกออโต้เรียบร้อยทั้งสี่บานแล้วนะครับผม อ่า ที่มือเปิดเป็นสีเทา gloss black อย่างนี้นะครับ หรูหราหมาเห่าได้ด้วยนะครับผม มีปุ่มล็อกมาให้และปลดล็อกในฝั่งนี้นะครับ ล็อกกระจกตรงนี้นะครับ อ่า กันเด็กเปิดกระจกเองนะครับสำหรับคนที่มีลูกเล็กนะครับผม อ่า มีพับกระจกออโต้ด้วยนะครับ นี่เลย ปรับกระจกมองข้างนะครับ ปรับได้จาก ตรงนี้เลยนะครับผม มีเซตที่นั่งคนขับได้สอง ตำแหน่งนะครับ อ่าใหม่ไม่ใหม่ดูที่แผ่นเพจแค่คำว่า Camry ยังไม่ได้แกะเลยครับ โอ้โห เจ้าของเดิมแทบใช้งานน้อยมากๆเลยครับ รถเป็นปี สิบเก้า นะครับผม นี่ มาดูเบาะกันปรับยังไง นี่เลย นี่มีอุ่น มีอุ่น มีอุ่นร้อน มีอุ่น มีนวดให้ด้วยครับ สังเกตดีๆนะ นี่ มีเลื่อน นี่ครับ ปรับไปข้างหลังนะครับ เอ็นมาข้างหน้านะครับ แบบนี้ มีเลื่อนไปข้างหน้า อ่า แล้วก็ถอยหลังนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นะ มาดูระบบ ของ Camry คันนี้ว่าได้อะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลยไฟตัดหมอกอัตโนมัตินะครับ อ่า กันสไลด์นะครับ แล้วก็ เบรกโฮนะครับ หรือเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม เปิดฝาท้ายแล้ว เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ มีปุ่ม power start and stop ตรงนี้ให้นะครับ คอนโซลเป็นหนังนะครับ โอ้โห สวยเรียบหรูดูดีนะครับ นี่มีช่องเก็บของใส่เหรียญใส่บัตร ได้นะครับผม ข้างหน้าเป็นวัสดุ สังเคราะห์ด้วยหนังแต่เกรดพรีเมียมนะครับ สมชื่อเลยครับ รถหรูต้อง Camry เท่านั้นครับ มีลำโพงมาให้ทั้งหมด หก ตัวนะครับ รอบทิศทางนะครับ Camry คันนี้ นี่ อ่า มาดูตรงกลางกันครับว่าคอนโซลกลางมีอะไรบ้าง ได้หน้าจอพร้อมเครื่องเสียงเป็น เจ บี แอล แบบนี้มาให้ครบๆนะครับผม นี่เลย แอร์เป็นแอร์ออโต้ให้นะครับ โหมดทุกอย่างครบ รองรับ fast charge นะครับ หรือว่าชาร์จไร้สายของโทรศัพท์นะครับผม นี่เลย อ่ะ มาชมด้านหน้าของตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับว่า พวงมาลัย multifunction มีอะไรบ้าง แต่ได้เป็นพวงมาลัยหนังเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตหน้าจอเป็น ดิจิตอลกึ่ง อนาล็อกนะครับผม นี่ตรงนี้ เป็นพวงมาลัยที่มีความ หรูหราได้รถผู้บริหารอย่างเหมาะสมเลยครับ นี่พวงมาลัยเลยง่ายๆ ปรับตรงนี้เลยเครื่องเสียงทุกอย่างคุมฝั่งซ้ายนะครับผม มีโทรเข้าวางสายนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้สั่งการด้วยเสียงนะครับผมฝั่งนี้ ส่วนฝั่งขวานะครับ เป็นระบบ control ของรถทั้งหมดเลย มีโหมด มี Toyota Sensing สามารถ เซตระบบกันระยะคันหน้ากับคันหลังของเรานะครับ มีไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ ด้าน กลางของตัวรถนะครับ มีเป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีโหมด อี วี มาให้ มีโหมด Eco มาให้ มี manual มีโหมดสปอร์ตแหลกแรงกดสปอร์ตทีเดียวแรงทันทีครับผม มี auto brake hold มาให้นะครับ แล้วก็ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่า ตรงนี้เป็นปรับความเย็นของพัดลมใต้เบาะ มีเบาะตัวนี้ดีครับ ตัวนี้ดีครับ ตัวนี้บอกเลยว่าดีมาก ปรับ พัดลมความเย็นในอันนี้ได้ ตรงนี้เก๊เก็บของสามารถเก็บของได้ในขณะหนึ่งนะครับ นี่เลย อ่ารถสวยๆแบบนี้ โอ้มือเปื้อนนิดหน่อยครับอ๋อขอโทษไปครับผม กระจกเป็นออโต้ปรับแสงอัตโนมัติแล้วนะครับผมนี่เลย ไฟหัวเก๋งมีมาให้แบบนี้ครบๆเลยนะครับ อ่ะเปิดยังไงอ้าวพอดีเปิดไม่ได้ครับเพราะรถไม่ได้สตาร์ทเนาะ นี่ ใหม่ไม่ใหม่ครับซีลตรงนี้ยังไม่แกะเลย กระจกมอง ตรงนี้ยังมองมีไฟมาให้นะครับผม ฝั่งคนนั่งข้างมีมาให้เหมือนกันครับพร้อมไฟส่องสว่างคันนี้ได้ซันรูฟด้วยนะครับสำหรับคนที่ ต้องการรับลมตอนกลางคืนสามารถเปิดสลูปและปรับตรงนี้นะครับจากสลูปนะครับผมนะนี่เปิดได้แล้วแบบนี้ อ่า สวยๆแบบนี้เลยโอเคนะครับมีสลูปมาให้อ่ะไปชมผู้โดยสารตอนหลังกันครับ ผู้โดยสารตอนหลังอ่ามีม่านกัน ให้ด้วยนะครับม่านกันแสงแบบนี้นะครับติดตั้งจากโรงงานมาให้เลย นี่เลยครับลำโพงข้างหลังแผ่นเพจข้างหลังยังไม่แกะเหมือนเดิมข้างหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผู้บริหารคนไหนอยากได้รถไปใช้งาน มาที่สามเหลี่ยมออโต้เลยครับ นี่เลยครับมี ฝามีโหมดปรับเบาะได้ด้วยนะครับนี่เลยจากตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ ใส่แก้วน้ำนะครับผม ตรงนี้สามารถวางแขนได้นะครับตรงนี้นะวางแขนได้ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับตรงนี้ณตรงจุดนี้นะครับอาจจะมืดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าและคู่หลังเลยนะครับผมนี่เลย มีไฟข้างบนหัว เก๋งแบบนี้ให้นะครับนี่อย่างนี้สองดวงอย่างนี้เลยนะครับหรือจะเปิดพร้อมกันก็ได้นะครับผม นี่อย่างนี้สว่างนี้เลยอ่า มา มาดู ท้ายรถกันบ้างครับว่าได้ความหรูหรายังไงนี่เลยไฟท้ายที่สว่าง ถึงใจไกลร้อยเมตรก็เห็นครับได้เซ็นเซอร์ถอยทั้งหมดสี่จุดนะครับ ได้กล้องมองหลังแบบนี้ไปอีกหนึ่งตัวนะครับโลโก้ลืมไปว่าคันนี้เป็นโตโยต้าที่ได้เป็น Camry Hybrid ด้วยนะครับตัว Hybrid นี่เลย แบบนี้เลยนี่ Hybrid นะครับผม อ่ะประตูหลังเปิดยังไงนะ อ้าวกดเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ารถไม่ได้สตาร์ทเนาะเดี๋ยวเปิดจากข้างหน้าเปิดจากข้างหน้าให้หน่อยอ่าเรียกฝากเปิดกระโปรงหลังให้หน่อยครับ ตรงปุ่มข้างหน้าเลยครับผมเห็นไหมครับอ่า กดได้ไหมเปิดได้ไหม โอ้ว่าเปิดไม่ได้ครับเพราะว่าเสียดายหน่อยเพราะว่า รถไม่ได้สตาร์ทนะครับไม่สามารถเปิดได้เนาะอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจจริงๆอ่ะอ่าโอเคขอบคุณเซลล์แซงมากครับที่เปิดให้ดูนะครับผม นี่เลยครับ โอ้โห กว้างๆแบบนี้เลยครับสำหรับคนที่ชอบเดินทางสามารถใส่ของได้กว้างมากเลยครับผม นี่เลย สายแคมปิ้งก็สามารถ อันนี้ได้นะครับนี่มือปิดดึงลงจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ามีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ครบๆนะครับผมแบบนี้เลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละ เซลล์ภูมิจะมาเฉลยราคารถคันนี้กันครับ คันนี้เป็น Camry สองจุดห้า พรีเมียมนะครับค่าตัวน้องอยู่หนึ่งล้านสองแสน หน่อยๆนะครับผ่อนอยู่ประมาณ สองหมื่น นิดๆแต่ถ้ามีแบงค์สิบรับส่วนลดอีก หนึ่งแสน บาทก็ผ่อนอยู่ สองหมื่น ถ้วนๆครับอ่ะวันนี้เซลล์ภูมิ พามารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วไว้เจอกันใหม่ครับเซลล์ภูมิคนดีคนเดิมสามเหลี่ยมออโต้ไปแล้วครับสวัสดีครับ